ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนนางงามใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการประกวด Miss and Mr. Supranational Thailand ประจำปี 2022 นะคะในรอบ GALA Night Challenge เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในรอบดังกล่าวนี้นะคะผู้ที่ได้รับรางวัล Supra Factor ในรอบของ Model Challenge จะต้องทำการตัดสิทธิ์เพื่อนผู้เข้าประกวดนะคะจาก 30 คนให้เหลือเพียง 28 คน แต่ทว่าผู้ชนะทั้ง 2 คนนะคะขอใช้สิทธิ์ในการไม่ตัดใครออก เพราะว่าต้องการแข่งขันแบบสมศักดิ์ศรีนั่นเอง จึงทำให้ผู้เข้าประกวดนะคะที่ชนะในรอบ GALA Night Challenge นะคะคือ MST12 นะคะแพรวแพรวนิชแล้วก็ MST12 นะคะหนุ่มโยโย่โดยทั้งสองคนนะคะเป็นผู้เข้าประกวดที่สามารถคว้ารางวัล Supra Factor มาได้ถึง 2 ครั้งอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เราทำ Gala Night ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในสังคมใช่ไหมครับที่เวลาจะมีจัด Gala Night เนี่ยก็จะต้องมีเดินมาเป็นคู่ๆเนาะแล้วก็ทุกคนก็จะต้องมีการแบบแต่งตัวแล้วก็มาประชันกันในพรมแดงใช่ไหมแต่ของเราเป็นพรมสีน้ำเงินเนาะด้วยความเป็น Supra นะครับก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกการเป็นออกสังคมนะครับว่าจะแต่งตัวยังไงแล้วก็ present เสื้อผ้ายังไงหรือว่ามีความเป็นตัวเองยังไงออกมานะครับซึ่งน้องๆทั้งสองคนทำได้ดีมากเลยครับวันนี้ ก็คือ ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้เห็นก็คือเราก็จริงๆก็รู้กันตรงเนี้ยนะครับว่าก็คือน้องขอให้แบบไม่มีการตัดสินก็คือให้ใครออกเลยเพราะว่าน้องอยากจะ ไปสู้กันบนเวทีจริงๆแล้วอยากให้มีทุกคนเนี่ยอยู่บนเวทีเหมือนกับเราเป็นครอบครัวแล้วซึ่ง ผู้ชาย15คนผู้หญิง15คนก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับแล้วน้องๆสนิทกันจนรักกันเป็นครอบครัวครับเราก็ มีความรู้สึกว่าเมื่อกี้ก็น้ำตาไหลอยู่นะครับว่า คือมีความรู้สึกว่าน้องบางคนมีความเสียสละที่ยอมตัดตัวเอง ออกไปเพื่อให้คนอื่นได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ทำให้ ตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าน้ำตาไหลอยู่เหมือนกัน <chuckles> ก็น้องเขาก็ เหมือนแบบเหมือนกับไหว้เราให้ขอให้เราแบบเหมือน จะขอไม่ตัดใครเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่า เออ ก็ในเมื่อ น้องเขามีความตั้งใจแบบนี้ครับเราก็ต้องให้นะครับ
จริง ๆ แล้วเรา จริง ๆ เราจะบอกว่าจะไม่เครียดเลยก็ไม่ใช่ จะไม่คิดเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่าตั้งแต่วันที่เรารู้กติกาเมื่อ Challenge ที่แล้วอะนะคะ แล้วก็พยายามเหมือนเคลียร์ความรู้สึกตัวเอง เอาความกังวลออกไป แล้วก็พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุด วันนี้ก็คิดไว้อยู่แล้วว่า ถ้าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถ้ามันเป็นเกมเราก็แค่ต้องยอมรับในกติกาแค่นั้น แล้วก็แต่พอทุกอย่างมันพลิกมาเป็นน้องก็ถือว่าเราขอใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ให้โอกาสที่จะให้แพรวอยู่ต่อ ให้แอปเปิลอยู่ต่อ ก็ถือว่าขอบคุณน้องมากๆค่ะ แล้วก็มันคือคำว่าน้ำใจนักกีฬา การประกวดนางงามมันก็คือการแข่งกีฬาอย่างหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ respect ในเขาแล้วก็ขอบคุณที่เขา respect ในตัวเราที่จะให้เราขึ้นไปสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี เพราะว่าแพรวกับศักดิ์ศรีเองแพรวมองว่าเหมือนที่น้องพูดแหละค่ะ น้องมองเราเหมือนเขามองตัวเอง ด้วยความสู้ในความรักในการเป็นนางงามของเรา การที่จะมาตัดกันออกแบบนี้เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นเราเองเราก็คงไม่อยากทำเหมือนกัน ก็ขอบคุณน้องแล้วก็ขอบคุณทางพี่หมอ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังให้โอกาสกันค่ะ ใช่ ก็เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้ กรรมการประทับใจในอะไรก็ไม่ <laughs> แน่ใจแต่ก็พยายามทำให้ดีที่
อาจจะไปความน่าสงสารด้วย
โอ้ <laughs> ก็ถือว่าขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้กลับมาสวมใส่สายสะพายอันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่กดดัน ไม่กดดันค่ะ มันก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เราแบบฮึบฮึบฮึบคือถ้ามันทำดีอยู่แล้ว มันก็อยากที่จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพื่อที่อย่างที่บอกเลยว่าการมาครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายจริงๆในชีวิตแล้ว แล้วก็อยากที่จะให้อนาคตย้อนกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าโหวันนั้นแบบเออมันดีว่ะมันดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะดีต่อไปเรื่อยๆจนถึงวัน final ค่ะ
ใช่ครับเป็นรางวัลที่2แล้วครับ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก เพราะว่าผมมาวันนี้เรามาด้วยความเต็มที่ทุกคนเต็มที่หมดที่สำคัญคือเหมือนผมไม่ได้มาแค่คนเดียวเนาะแบกความหวังจากครอบครัวเนาะรวมไปถึงคนที่คอย support ผมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับในด้อม รวมถึงพี่ๆเลี้ยงและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลเป็นครั้งที่2รู้สึก ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณพี่หมอ <laughs> ขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็เหล่ากูรูทุกคนนะครับที่เห็นศักยภาพของผม
ครับ
และให้ผมได้รับตำแหน่งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับ เอาจริงๆผมไม่ค่อยกดดันเลยครับ เวลา on stage ผมรู้สึกว่าผมต้องทำให้ดีที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนหันมามองเรา แล้วทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นผู้ชนะ โดยที่เราไม่ต้องไปทับถมใครนะทำตัวเองให้ดีที่สุดพอแล้วผมเชื่อว่ากรรมการจะเห็นเองครับ ตอนนี้ด้อมน่าจะแตกแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ากำลังแคปหน้าจอกันไปยังไงแล้วบ้างเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจผมคอย support ผมนะครับ ผมก็จะทำตัวเองให้ดีที่สุดในทุกๆครั้งตามคอนเซปต์ของเวทีเลยเนาะที่เราต้องพัฒนาตัวเองต่อๆไป ทุก challenge ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประสบการณ์ให้กับผม และผมเชื่อว่าวัน final เนี่ยผมใส่สุดตัวแน่นอนรอดูเลยครับ
ก็คือจริงๆแบบมีความภูมิใจมากๆเลยที่แบบน้องๆอะทำ challenge ทุกๆ challenge ให้มันเป็นเหมือนวัน prelim เนาะอย่างที่คอนเซปต์ของเราคือเราไม่มีวัน prelim แต่เพราะทุกวันคือวัน prelim แล้วทุกวันเนี่ยน้องๆมีความ active กันทุกคนจริงๆถ้าเราเห็นหน้างานเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าทุกคนมีความกระตือรือร้นแล้วก็แบบสู้กันทุกแบบยิบตากันมากๆนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่น้องทุกคนทำได้ดีที่สุดในแบบของตัวเองครับ อ้าวบางคนมันจะมีเรื่องของคะแนนสะสมนะเพราะว่า ในการ challenge แต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีคนที่ได้ที่ 1 ของ challenge นั้นใช่ไหมครับ แต่ก็อาจจะมีคนที่อาจจะมีคะแนนสะสมที่ทำดีทุกๆรอบ ก็อาจจะปาดเข้าไปเป็น Supra Factor ก็ได้นะครับ อันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าคะแนนมันมีการสะสมตั้งแต่วันแรกที่เป็นออดิชั่นครับ